สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ มาชมรีวิวเหรียญนี้ครับ เป็นเหรียญครบร้อยปีอีกแล้วครับ เป็นคนเหรียญครบร้อยปี การฝึกหัดครูไทยนะครับ เป็นเหรียญครบหนึ่งร้อยปี การฝึกหัดครูไทยนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ เหรียญนิกเกิลราคาสองบาทหน้าเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญในวาระที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่ยี่สิบแปดนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ เหรียญเป็นเหรียญสองพระองค์เลยครับ เป็นเหรียญสองพระองค์นะครับ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นเหรียญสองพระองค์เลยครับ อย่างที่บอกไว้ครับ เหรียญสองพระองค์เยอะมากนะครับ ในราคาสองบาทเลยนะครับ นะครับ นะครับ เอ่อ เป็นเหรียญกระสาบสี เอ่อ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวนะครับ แล้วก็ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ เคลือบไส้ทองแดงราคาสองบาทนะครับ ราคาสองบาท ขอบนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบฟันเฟืองนะครับ ขอบเฟืองจักรนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรเห็นไหมฮะ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางก็ ยี่สิบสองมิลเช่นเดิมนะครับ ยี่สิบสองมิลก็เท่าเหรียญบาท เอ้ย เหรียญสองบาทในปัจจุบันนี้นะครับ นะครับ มาดูลวดลายของเหรียญกันนะครับ ลวดลายของเหรียญด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ นะครับ ครับ เหรียญนี้จะเหรียญนี้จะคล้ายกับเหรียญที่เอ่อเคยเอามาให้ชมกันทีแล้วนะครับ เป็นเหรียญ ที่ เอ่อทรง รูปแบบคล้ายกันมากนะครับ รูปแบบคล้ายกันกับเหรียญที่ผ่านมานะครับ รูปขายรูปแบบจะคล้ายกับเหรียญ เหรียญเก่าเหรียญสองร้อยเอ่อเหรียญ ฉลอง นี่ครับจะจะรูปแบบจะคล้ายกันนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ จะคล้ายกันมากบางท่านนึกว่าเป็นเหรียญเดียวกันแต่ไม่ใช่นะครับ นะครับ ขวามือนี่เป็นเหรียญ เป็นเหรียญร้อยปีกระทรวงยุติธรรมนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญร้อยปีการฝึกหัดครูไทยนะครับนะครับ เป็นเหรียญคล้ายกันมากนะครับ และคล้ายกันมากเลยครับนะครับ มองเผินๆแล้วว่านึกว่าจะเป็นเหรียญเดียวกันแต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ นะครับ นะครับนี่ครับนี่คือเหรียญหนึ่งร้อยปีการฝึกหัดครูไทยนะครับนะครับนะครับ เป็น ด้าน ขวามือก็จะเป็น รัชกาลที่ห้านะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นรัชกาลที่เก้านะครับนะครับ ครับ เอ่อแล้วก็มีเอ่อ พระปรมาภิไธยย่อจปลนะครับ ครับส่วนด้าน ขวามือก็จะเป็นพระ อ่าส่วนซ้ายมือก็จะเป็นพระปรมาภิไธยย่อพปลนะครับนะครับ อยู่ภายใต้พระมหามงกุฎนะครับ พระมหามงกุฎเช่นเดียวกันนะครับนะครับ ฉลองพระองค์ก็เอ่อของรัชกาลที่ห้าก็ฉลองพระองค์ ด้วยชุดเอ่อ คุยนะครับ ชุดคุยของด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์นะครับ Doctor of Lord of Long นะครับ ของมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์นะครับ ประเทศอังกฤษนะครับ ส่วนของรัชกาลที่เก้าก็ฉลองพระองค์คุยดุษฎี บัณฑิตกิตติมศักดิ์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับนะครับนะครับ ผินพระพักตร์ด้านขวาเช่นเดียวกันนะครับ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  นี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้านะครับมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็จะเป็น ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น รูปตาสัญลักษณ์ของงานร้อยปีนะครับ การฝึกหัดครูไทยนะครับฝึกหัดครูไทย ภายในขอบเหรียญมีเบื้องบนมีข้อความว่าสิบสองตุลาคมนะครับสิบสองตุลาคมสองห้าสามห้านะครับนะครับประเทศไทยนะครับนะครับเบื้องล่างก็จะมีข้อความว่าสองบาทนะครับสองบาทนะครับนะครับ นะครับ เหรียญนี้ก็ ครบวาระวันที่สิบสองตุลานะครับสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับออกประกาศใช้นะครับวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับนะครับ นะครับ นะครับ เดี๋ยวนี้ผลิตมาอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะครับจำนวนการผลิตหนึ่งล้านสองแสนเหรียญนะครับเดี๋ยวนี้จะมีสองชนิดราคานะครับในวาระนี้จะมีชนิดราคาสิบบาทครับชนิดราคาสองบาทนะครับ นะครับ น้ำหนัก เจ็ดจุดสาม กรัมเช่นเดิมนะครับน้ำหนักเช่นเดิมนะครับราคาหน้าเหรียญก็สองบาทนะครับสองบาทนะครับ นะครับแต่ราคาในคู่มือนะครับในคู่มือนักสะสมก็อยู่ที่ประมาณสักห้าสิบบาทนะครับที่เขาจำหน่ายนะครับคู่มือที่เขาจำหน่ายนะครับตามเว็บต่างๆที่เขาจำหน่ายนะครับมันแล้วแต่นะครับแล้วแต่เว็บไหนเว็บไหนนะครับราคาจะไม่ไม่ไม่ตายตัวนะครับแต่อยู่ที่ประมาณนี้ครับไม่น่า ไม่น่าจะเกินห้าสิบบาทนะครับน่าจะเกินห้าสิบบาทนะครับราคาที่เอ่อเหรียญใหม่นะเหรียญใหม่ๆเลยนะครับที่เขาให้สะสมได้ให้ให้ให้จำหน่ายขายให้เรานะครับ แต่ของเลี้ยงมานี่เอามารีวิวนะครับไม่ได้จำหน่ายหรือว่ารับซื้อประกันใดนะครับนะครับ นะครับ ใครยังไม่มีอยากสะสมก็ไปหาสะสมได้นะครับยังมีที่สะสมเยอะแยะนะครับนะครับนะครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมมานะครับนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ